อะไรครับก็มาถึงคู่เอกของรายการการรับการชิงแชมป์ มวยไทยนานาชาติครับในรุ่น 165 ปอนด์ครับระหว่างทางด้านมุมแดงครับนักชกจากประเทศสหรัฐอเมริกาครับเกรแฮมฮันเตอร์นะครับนี่ก็ซ้อมอยู่ที่ค่ายภูเก็ตสิงห์มวยไทยครับวันนี้พบกับคาโรลิสกับบางเทาเอเมครับนี่จากประเทศลิทัวเนียครับ ทั้งคู่นั้นบอกอายุเท่ากันเลยครับ31 ปีครับ ทางด้านน้ำเงินกับคาโรลิสอาจจะสูงกว่านิดนึงครับ177กับ183ครับแหมแต่ว่า ทางด้านมุมแดงครับ เกรแฮมนะครับไม่เคยชกอาชีพมาก่อนครับ ส่วนทางด้าน น้ำเงินครับ คาโรลิสชกมาแล้วทั้งหมดนะครับ5 ครั้งครับชนะ4ไม่มีเสมอ1ครับยังไม่แพ้ใครครับโอ้โหคู่นี้เป็นคู่มวยใหญ่ด้วยครับในพิกัด165 ปอนด์ครับแต่ทั้งคู่นั้นมาเมื่อเช้านี้แบบว่าทั้งคู่นั้นมาในพิกัดตรงพิกัดพอดีครับไม่มีการลดน้ำหนักกับรูปร่างเท่ากันทุกอย่างครับแหมผู้ตัดสินคู่นี้ก็เป็นทางด้านกรรมการโสพลหมันมิเลยครับกรรมการจอมเฮียบอีกคนหนึ่งครับของเวทีมวยป่าตองครับ เอาละครับแหมคู่นี้ก็สหรัฐคนครับเมื่อกี้ทางสหรัฐชนะไปหนึ่งคนครับคือทางด้านจาเรกนะครับ นี่ก็มาจากภูเก็ตสิงห์ครับของทางด้านแสงศักดาลูกบอลใหญ่ตัวในหัวพัดนะครับ แหมวันนี้มาเจอค่ายใหญ่อีกค่ายนึงครับในภูเก็ตครับคือทางด้านบางทองมวยไทยไม่เหมือนกับนี่ค่ายใหญ่เหมือนกันครับแหมนักชกต่างชาตินักเรียนต่างชาติมาเรียนกันเยอะเหมือนกันครับ อายุไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบครับ31 ปีเท่ากันนะครับอยู่ที่อาวุธบนเวทีครับว่าใครจะได้ เปรียบและก็คว้าแชมป์ไปครองครับเริ่มยกที่หนึ่งครับชกกันนะยกละ3 นาที ผมแดงนี้จากสหรัฐนะครับ น้ำเงินจากลิทัวเนีย คนละทวีปนะครับ พยายามจะเตะขาเหมือนกันเดินยกแรก นี่แหละครับมวยต่างชาติเนี่ยเดินเลยครับไม่มีคำมาดูชั้นดูเชิงครับเอาละครับมาทางด้าน มุมแดงครับเกรแฮมนั้นมีหมัดครับ คาโรลีส นี่สไตล์บัว kickboxing หรือเปล่าเจอหมัดแล้วครับมาเอาแล้วครับเตะขาต่อยหมัด โอ้โหหมัดอย่างเดียวโอ้โห ลำตัวมีสะดุ้งครับโอ้โห เกรแฮมนั้นไม่เคยชกมวยอาชีพแต่ว่าหมัดแกน่าจะชกทำเล่นมาเยอะอย่างนี้ครับออกหมัดได้ดีครับ แต่เจอทักทายอย่างนี้แม่มีสะดุ้งเลยครับเตือนลำตัวเข้าไปชายโครง ลุยต่อครับอย่างนี้ นะครับเริ่มตั้งหลักได้หรือเปล่าครับทางด้านน้ำเงิน เดี๋ยวไปลำตัวเข้าไปเมื่อกี้ที่มาทำท่าจะ สุดเหมือนกันครับแต่ไม่เป็นไรครับกลับมาตั้งเกมใหม่ครับ ยกแรกเท่านั้นครับ เอาแล้วครับประสานแข้งแบบแหมช่วงล่างด้วยกันทั้งคู่ครับ แล้วก็เน้นเตะขาครับทางด้าน ทางมุมแดงครับก็คือทางด้านเกรแฮม โอ้ยเจอหนึ่งสองลำตัว เน้นหมัดจริงๆครับทางด้านเกรแฮมครับหมัดดีเหลือเกินครับดูครับต่อยเป็นชุดครับ
โอ้โหครับโดนนะครับ
โอ้โห คาริเตหมัดแล้วทำท่าจะงอเป็นกุ้งเลยครับ
เหมือนคู่ที่ผ่านมาหรือเปล่าอาจารย์ครับไม่ครบยกดิ
มีสิทธิ์แล้วครับถ้ามวยแม่มวยต่างชาติต่อยอย่างนี้ครับเพราะว่าไม่มีบรรยะบรรยังครับไม่ดูชั้นดูเชิงครับใส่กันเลยครับหมดเมื่อไหร่ก็ไปเมื่อนั้นเลยครับ
เกรแฮมนี่ไม่เคยชกมวยไทยนะ
แต่ว่าหมัดก็ใช้ได้เลยครับ
น่าจะต่อยสมัครเล่นมาก่อนครับ
ดูครับ ครับแต่ว่าตอนนี้ก็ต้องดูการยืนระยะครับ
โอ้ได้อย่างเสียอย่างนะในวง
นะครับ เตะกันลูกมันก็
นี่ล็อกวงในวงใน
วงใน แต่ยังทำได้ไม่ทันหนักครับ โอ้โห นี่ครับเจอหมัดเข้าไปมีสะดุ้งครับโอ้โหมีแข้งด้วยครับ ไม่ใช่งานง่ายของทางด้านนักชกที่มีประสบการณ์มามากกว่าครับโพลลิสครับ
มาโอ้ยครับหมัดล่างสลับบนครับศอกครับลำตัวครับมาอัปเปอร์คัตซ้าย
ดูครับโอ้โห
ตับเดอะฮุกขวาครับโอ้โหชุดใหญ่ไขว้กระพริบเลยครับ
โอ้นี่แหละครับพยายามจะเผด็จศึกเลยครับ ไม่เคยต่อยอาชีพแต่ว่าแม่อาวุธที่ออกได้แบบน่ากลัวเหลือเกินครับโอ้โหดูครับเป็นชุดมาเป็นชุดครับ เอาแล้วครับเร่งตั้งแต่ยกแรกอย่างนี้เลยครับ เอาแล้วครับเดี๋ยวมาลุ้นกันต่อครับ
มาแล้วครับมาดูภาพช้าๆครับ สายลำตัวก็โอ้โหครับมีสะดุ้งให้เห็นครับ
โอ้แต่ว่าหมัด
มาพยายามจะหวดล่าง
ฮุก มันลุกดีมากนะครับดูครับแม่ต่อยลำตัวแบบต่อยเน้นๆกับแม่ เห็นไหมครับทางด้าน เรเฮมครับ หลวงท้องแบบแม่มีสะดุ้งตลอดครับ โอ้โหชายโครงครับ โอ้ทางด้าน คารูลินี่แบบมีสะดุ้งครับเจอของเจ้าเรเฮมอย่างนี้ครับ
นี่ครับซ้ายขวาซ้ายขวาครับ
นี่ครับมวยหมัดเนี่ยยกต้นๆนั้นไม่ถ้าไม่นกยกหลังๆจะเป็นอย่างไรครับ เอาละครับมาดูยกที่2ครับกำลังจะเริ่มต้น ยกแรกนั้นถือว่าทางด้านเกรแฮมมุมแดงจากสหรัฐอเมริกานั้นโอ้โหอาวุธได้หนักหน่วงครับโดยเฉพาะหมัดครับ ดูว่าทางด้านคริสจากลิทัวเนียมุมน้ำเงินจะทำอย่างไรครับอย่างนี้ครับ
เมื่อที่ผ่านมานี่ทางด้านเพื่อนนี่ชนะไปแล้วนะ
เอาละครับออกนำก่อนครับ 1-0 ครับว่าอย่างนั้นครับ
เพื่อนนี่ศักดิ์ศรีครับแต่ว่าเกรแฮมนี่ศักดิ์ขาวดำ
เอาละครับ ต้องบอกว่า ยังเหมือนเดิมครับเน้นหมัด แคริสพยายามจะเน้นศอกโอ้โห
โอ้โหครับ
แหมตรงกันเชียงหนีครับ ยืมหมัดของทางด้านเรแฮมครับแกออกได้หนักหน่วงรุนแรงจริงๆครับโดยเฉพาะลำตัวครับ
มาแล้วก็ ดุดันเลยอาจารย์เนี่ยแกประเภทดุดันครับ
นี่ครับดูเห็นไหมครับนี่นะครับโอ้โห
หัวซุกหัวซุนเลยครับ
ยังตั้งหลักไม่ติดครับทางด้านแคโรลิส ดูว่า
วงในก็
พยายามจะเน้นเข่าแต่ว่านั่นแหละครับ เดแฮมผมก็มีครับ
น่า
โอ้เน้นศอกด้วยครับ อาวุธเยอะนะครับ ทางด้านเกรแฮม
ดูว่าแข็งแกร่งนะเกรแฮมเนี่ยโอ้โหครับนี่
โอ้ใช่ครับนอดู นะครับ
ฮุกซ้ายครับ
โอ้ไม่ได้หายใจหายคอครับ โอ้ถ้าเจอพายุหมัดไปอย่างนี้ต้องบอกว่ามีสะดุ้งและก็มีอาการเหมือนกับเหนื่อยอ่อนครับเพราะโดนลำตัวเยอะครับ
นี่แกโอ้โหเย็บลำตัวเลยครับตบด้วยฮุกซ้ายครับหมัดขวาอัปเปอร์คัตครับ
เห็น โอ้โห
บุก และก็ศอกขวาครับโอ้โหขึ้นชุดนี้ครับ แล้วก็กระโดดเข่าลอยอาจารย์กระโดดสองเข่าเลยอ้าว
โอ้โห
โอ้โหดุดันเหลือเกินครับโดนมา2 คะแนนครับอาจารย์
โอ้โห โอ้แม่ โอ้โห
แม่ แกบอกว่าถ้าโดดตีเข่าธรรมดาได้1คะแนน โดดไป2เลยครับโอ้โห
โอ้โหแล้วก็ เอาแล้วก็สู้ต่อครับสู้ต่อครับ มาตำราไหนอย่างนี้ครับไม่เคยเห็นครับ
นี่ครับ
โดดสองเข่าครับ
ทำไงก็ได้ให้ผมชนะ <laughs> นี่ ซ้ายขวาซ้ายครับตบหมัดโอ้โห
โอ้ ต้องบอกว่าอันตรายจริงๆครับ แล้วต้องใช้ศอกเข้าเสริม
แล้วครับ ยกนี้ปิดเกมเลยไหม นี่ครับโดนแล้ว มีอาการให้เห็นครับ
โอ้หมัดแก ตั้งอก ตัดลำตัวได้หนักจริงๆครับ
นี่ครับ
โอ้จะไหวหรือเปล่าครับในช่วงปลายยก
โดนลำตัวแล้วมา
น่าจะจุกครับทางด้าน คาโรลิส
ไล่แขนไล่แขนนี่ทำได้ดีนะคาโรลิสแต่ว่า
โอ้โหอะไรครับ แต่ว่านะครับแต่แหม
เกรแฮมไม่สนไล่แขนก็ไม่สนครับ
เอาละครับน่าจะผ่านยกนี้ไปได้ครับอย่างนี้ครับ เอาละครับแหม
กรรมการต้องนับอีกครั้งครับ โอ้จบเกมเลยครับ
โอ้โห
จบเกมครับ
โอ้แข็งแรงจริงครับ ต้องบอกว่าแม่ท่าตีเข้านี่พิสดารจริงๆกับทางด้านเกรแฮมครับนักชกมุมแดงจากสหรัฐอเมริกาครับ โอ้ โดนเยอะครับทางด้านน้ำเงินครับ คาโรลิสจาก ลิทัวเนียครับ ครับเองก็ยุติการชกครับ
By the way of knockout and the winner, Graham Hunter, Red Corner.
คว้าแชมป์ไปครองครับทางด้านเกรแฮมฮันเตอร์ จากแคมป์ภูเก็ตสิงห์มวยไทยนะครับ
And congratulations again for the new champion from USA, Graham Hunter.